สวัสดีค่ะทุกคนค่ะเช้าวันนี้ก็มาพบกับมามี้ Oscar เหมือนเช่นเคยนะคะ ในเช้าวันเสาร์ที่ 19 สิงหาคมปี 2566 ค่ะ วันนี้มามีก็มาอัปเดตราคากลางข้าวเปลือกเหมือนเช่นเคยนะคะไล่เรียงไปแต่ละจังหวัดนะ จะบอกว่าข้าวเปลือกเจ้าเนี่ยลดลงค่ะ เมื่อวานก็ลดวันนี้ก็ลดอีกนะคะ ปรับลดลงไป 500 บาทเลยทีเดียว แต่ข้าวเปลือกเหนียวและข้าวหอมมะลิค่ะ ปรับขึ้นเรื่อยๆนะ ชาวนานี่ยิ้มค่ะใกล้จะได้เกี่ยวแล้วก็ขอให้พุ่งเรื่อยๆนะคะนะ ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้มามีด้วยนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆ เรื่องราวใหม่ๆจากมามี้ Oscar ด้วยเนาะมาค่ะมาดูรายการแรกกันเลยสำหรับวันนี้นะคะข้าวเปลือกเจ้านาปรังค่ะปี 2566 ค่ะ จังหวัดนครสวรรค์ 11,800 บาทถึง 12,500 บาท จังหวัดพิจิตร 11,800 บาทถึง 12,500 บาท จังหวัดกำแพงเพชร 12,000 บาทถึง 12,500 บาท จังหวัดกาญจนบุรี 12,000 บาท จังหวัดพิษณุโลก 12,000 บาทถึง 12,200 บาท จังหวัดสุโขทัย 11,700 บาทถึง 12,200 บาท จังหวัดสุพรรณบุรี 12,500 บาทถึง 12,700 บาท จังหวัดเพชรบูรณ์ 12,500 บาทถึง 13,000 บาท จังหวัดพระนครศรีอยุธยา 12,300 บาทถึง 12,400 บาท จังหวัดชัยนาท 1,500 บาทถึง 12,000 บาท จังหวัดอุทัยธานี 1,500 บาทถึง 1,800 บาท จังหวัดฉะเชิงเทรา 1,200 บาทถึง 1,400 บาท จังหวัดอุตรดิตถ์ 11,900 บาทถึง 12,000 บาท จังหวัดลพบุรี 12,000 บาทถึง 12,300 บาท จังหวัดนครนายก 12,500 บาท จังหวัดปทุมธานี 12,000 บาทถึง 12,400 บาท จังหวัดนครปฐม 12,000 บาทถึง 12,100 บาท ปรับลดลงมา 500 บาทค่ะ จังหวัดอ่างทอง 12,000 บาทถึง 12,100 บาท จังหวัดราชบุรี 12,100 บาทถึง 12,200 บาท จังหวัดสิงห์บุรี 12,300 บาทถึง 12,500 บาทค่ะ รายการต่อมาค่ะข้าวเปลือกหอมมะลิปี 2565/66 ค่ะ จังหวัดสุรินทร์ 15,700 บาทถึง 16,500 บาท จังหวัดนครราชสีมา 15,500 บาทถึง 16,000 บาท จังหวัดอุบลราชธานี 14,700 บาทถึง 15,800 บาท จังหวัดบุรีรัมย์ 15,300 บาทถึง 15,900 บาท จังหวัดศรีสะเกษ 14,200 บาทถึง 15,800 บาท จังหวัดร้อยเอ็ด 15,000 บาทถึง 15,600 บาท ปรับเพิ่มขึ้นมา 1,600 บาท จังหวัดมหาสารคาม 15,400 บาทถึง 15,800 บาท จังหวัดยโสธร 15,000 บาทถึง 16,500 บาท จังหวัดชัยภูมิ 13,000 บาทถึง 14,000 บาท จังหวัดอำนาจเจริญ 15,200 บาทถึง 16,200 บาท จังหวัดนครพนม 14,500 บาทถึง 16,200 บาท จังหวัดขอนแก่น 15,200 บาทถึง 16,500 บาท จังหวัดสกลนคร 14,800 บาท ถึง 16,000 บาท จังหวัดกาฬสินธุ์ 16,000 บาท ถึง 16,500 บาท จังหวัดอุดรธานี 15,000 บาท ถึง 16,800 บาท ปรับเพิ่มขึ้นมา 200 บาทค่ะ จังหวัดหนองบัวลำภู 16,000 บาท ถึง 16,600 บาท จังหวัดหนองคาย 15,200 บาท ถึง 15,700 บาท จังหวัดมุกดาหาร 15,000 บาท ถึง 15,500 บาทค่ะ รายการต่อมาค่ะข้าวเปลือกปทุมธานีนาปลังปี 2566 นะคะ จังหวัดลพบุรี 12,500 บาท ถึง 12,800 บาท จังหวัดสุพรรณบุรี 12,800 บาท ถึง 13,000 บาท จังหวัดชัยนาท 12,500 บาท ถึง 13,000 บาท จังหวัดอ่างทอง 12,000 บาท ถึง 12,100 บาท จังหวัดสิงห์บุรี 13,100 บาท ถึง 13,400 บาท จังหวัดราชบุรี 13,000 บาท ถึง 13,600 บาท จังหวัดกาญจนบุรี 13,000 บาท จังหวัดปทุมธานี 13,500 บาท จังหวัดนครนายก 13,000 บาทค่ะ รายการต่อมาข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดยาวนาปี 2565/66 ค่ะ จังหวัดขอนแก่น 14,500 บาท ถึง 15,200 บาท ปรับเพิ่มขึ้นมา 200 บาทค่ะ จังหวัดอุดรธานี 15,000 บาท ถึง 15,800 บาท ปรับเพิ่มขึ้นมา 500 บาทค่ะ จังหวัดสกลนคร 14,000 บาท ถึง 15,200 บาท จังหวัดนครพนม 11,000 บาท ถึง 14,500 บาท จังหวัดกาฬสินธุ์ 14,500 บาท ถึง 15,200 บาท จังหวัดอุบลราชธานี 12,500 บาท ถึง 13,000 บาท จังหวัดร้อยเอ็ด 13,500 บาท ถึง 14,500 บาท ปรับเพิ่มขึ้นมา 1,500 บาท จังหวัดชัยภูมิ 12,000 บาท ถึง 13,000 บาท จังหวัดหนองบัวลำภู 16,000 บาท จังหวัดหนองคาย 14,500 บาท ถึง 14,900 บาท จังหวัดมุกดาหาร 14,000 บาท ถึง 15,000 บาทค่ะ รายการต่อมาข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดคละนับปี 2565/66 ค่ะ จังหวัดอุดรธานี 13,000 บาท ถึง 14,500 บาท จังหวัดอำนาจเจริญ 12,500 บาท ถึง 14,000 บาท จังหวัดมุกดาหาร 9,000 บาท ถึง 1,500 บาท รายการต่อมาเป็นรายการสุดท้ายสำหรับวันนี้นะคะ ข้าวเปลือกเหนียวเมล็ดคละนาปลังค่ะปี 2566 ค่ะ จังหวัดขอนแก่น 12,300 บาท ถึง 13,000 บาท ปรับเพิ่มขึ้นมาจากเมื่อวานนะคะ 200 บาทค่ะ จังหวัดสกลนคร 13,400 บาท ถึง 13,800 บาท จังหวัดหนองคาย 13,400 บาท ถึง 13,500 บาท ทุกคนค่ะมามีได้นำเสนอจบลงไปแล้วนะทุกรายการค่ะ ต้องขอขอบคุณข้อมูลดีๆ นี้จากกรมการค้าภายในขอขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้มามี Oscar ด้วยนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยร่วมกันคอมเมนต์ด้วยนะคะมามี Oscar จะได้มีแรงมีกำลังใจเนาะในการทำคลิปต่อๆไป อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกคนมากค่ะบ๊ายบาย